ดูฉลามชลลงนวมครับมาแล้ว อืม นะครับสั่ง เดละมันนาแทกไปมันนาแทกก้มก้มหลอกก้มหลอกอย่าก้มรับ เออก้มหลอกเขาเออก้มหลอกเขาเอออย่าไปก้มรับ อ่าหลอกได้เออเขาต่อยมาแล้วก็ดึงเอาเออละเอออย่าไปก้มรับหมัดเขาหนักเออดีอันละ หมัดหน้าออกไปเลยกระแทกไปกระแทกยับไปกระแทกยับไป เออกระแทกยับไปเออ เออแหละดีแหละก้มหลอกเอาเออแหละก้มหลอกแล้วก็ดึงก้มหลอกแล้วก็ดึงผิวอ่ะ เออแหละดึงเอาดึงออกให้หลุดเลย หมัดหน้ากระแทกไปเขายับมาแล้วก็ปัดเออนั่นแหละนั่นแหละดีอันแหละนั่นแหละดีนั่นแหละดี อันแหละดีอันแหละอ่าเขายับมาแล้วก็ผิวเอา เออแหละดึงเอา อย่าไปเกรงรับอย่าไปเกรงรับอย่างเดียวเออดึงเอา ดึงเอาอย่าไปเกรงรับเออแหละดีดีแหละดี อย่าไปเกรงรับดึงเอาดีแหละ เออเห็นผิวหน่อยเออแหละ เออแหละอย่าประมาทอย่างเดียว อันแหละดึงหน่อยหนักมันจะได้เป็นเบาหมัดเอออย่าไปเกรงรับเอออย่าไปเกรงรับ ตามองตามองเออยับแทกไป เออเกรงไว้เออเกรงแล้วดึง ดึงมั่งดึงมั่งเออ เอออย่าไปเกรงรับหมัดเข้าหนักอย่าไปเกรงรับอย่าไปแลกเอออย่าไปแลก เออเกรงไว้ก่อน เออกำลังท้องหน่อยก็ได้เออแล้วเออแหละดีแหละ เอออันละดึงออกนิดเดียวหนักมันจะได้เป็นเบา เออแล้ว อันละดีแหละตาเออดีแหละขาอย่าตายขาอย่าตายดีแหละ ดึงโยกมาลึกเลยโยกมาลึกเลยเออแหละ เออแหละมันหน้ากระแทกไป ดีแหละดี อันละอ่า อ่า ก้มหลอกก้มหลอกก้มหลอกอย่าก้มรับก้มหลอก เขาต่อยมาก็ดึงเออก้มหลอกเออแหละก้มหลอกไป เออ อ่าก้มหลอกเออก้มหลอก เอออย่าเกรงรับดิอย่าเกรงรับเออเออระวังเออละ อันละกระแทกไปมันหน้ากระแทกไปกระแทกไป เขายับมาปัดบ้างอย่าไปก้มรับอย่างเดียว หมัดหลังเองอะปัดอ่ะเขาเขาเขายับหมัดหน้ามาหมัดหลังปัดดิ เออหมัดหลังปัดได้เออละดีดีระวังเออดี อืม อันละ อ่าละยับไปยับไปอย่าไปก้มพยายามอย่าไปก้มรับตามองไว้เออตามองไว้ เออเราต่อยมวยไทยนะไม่ต่อยสากลนะเผื่อเขา งัดศอกทัดมาลาอะไรมาเออแหละ เออตามองไว้ดีแหละตามองไว้มองไว้มองไว้พยายามอย่าก้มเองพยายามอย่าก้มอย่าไปก้ม อย่าไปก้มก้มไปแล้วก็ตำศอกเขา เอออย่าไปก้มตามองไว้ตลอดเออตามองไว้ดีแหละ ตามองไว้เอออย่าอย่าไปก้มอย่างเดียว อย่าไปก้มตามองไว้ดีตามองไว้ดีแหละต่อยไม่โดนถ้ามองอ่ะ ถ้าไปก้มอ่ะเขาต่อยโดน โดนแล้วหมัดเข้าหนักด้วยหนัก เออหนักมันล่วงได้นะ โดนงอนต้อก็ล่วงได้มัดอ่ะ มัดเข้าหนักแล้ว เอออย่าไปก้มรับอย่าไปก้มรับดึงเอา ดึงเอาผิวหน่อยโชว์หน่อยเออก้มหลอกได้ก้มหลอกได้จะรับเออและตามองดี ดีแหละ หนักเป็นเบาหนักจะได้เป็นเบา ถ้าไปก้มรับมันเจ็บ เออ โดนหัวก็มึนนะหมัดเข้าหนักนั่นแหละเออโยกให้มันเคยไว้ นั่นแหละดีแหละ เดี๋ยวเขาต่อยเดี๋ยวเขาก็หมดเองแหละเขาต่อยไม่โดนเดี๋ยวเขาก็ท้อเองแหละ เออแล้วนั่นแหละเออมือยาวไว้มือหน้ายาวไว้ดีโยกไปดีแหละ มือหน้ายาวไว้มือหน้ายาวไว้ เออมือหน้ายาวไว้เออแหละ นั่นแหละมือหน้ายาวไว้ กรรมการดูเลือดป่ะกรรมการ เลือดแตกดูป่ะ เบรกว่าเบรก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  อ่าสเตฟานฮะ อันนี้ โอ้ไม่แตกไม่แตกเลือดกำเดากำเดาโอเค เบรก จมูกไม่ดี ฮะ โอเค เอาละอ่า อืม ดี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 โอเคโอเค ดี อันละแทกไปอย่าก้มอย่าก้มอย่าก้มรับมันเคย อย่าก้มรับดีแหละ โยกไปไม่เป็นไรมันผิวให้มันผิวไปเอออย่าก้มรับอย่างเดียวมองไว้ตามองไว้ดีแหละดี เอ็งอย่าไปก้มรับหมุนเอาหมุนเอาหมุนเอา เอออย่าไปก้มรับดิเคยตัว มองไว้ตามองไว้อย่าไปก้มก้มหลอกได้อย่าไปก้มรับเขาเออแหละตามองไว้มือยาวไว้บัดหน้าเออกระแทกไปกระแทกดึงกระแทกดึงกระแทกดึงอย่าไปก้มรับ เดี๋ยวพลาดได้โอเคโอเคโอเคดีแหละ เนี่ยอย่าไปก้มยังติดก้มอยู่รู้ป่ะ คันคันตัวบ่ก้มเหมือนกับบ่โดนเห็นป่ะ อ่ะมองไว้ตามองหนามือยาวไว้กันไปก้มมัดเข้าหนักมันโดนงอนต้อนี่นี่งอนต้อนี่ก็ลงได้เขาทุบ
บ่ให้ผมก้มให้มันต่อยซื่อ
เออก้มหลอกได้เออก้มหลอกดึงก้มหลอกดึงได้เหรออย่าไปก้มแซ่ โอเค